อันยองมาแล้วมาแล้วกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่อีหลาน้อยอุ๋งอิงอีหลาน้อยปอแมมและอีหลาน้อยฟ้าใสเช่นเคยนะครับผมเป็นยังไงบ้างเป็นจังใดบ้างเหมือนหน้าปกคลิปเลยน้องฟ้าใสทำไมได้ขึ้นแทนพี่ก้อยนะครับมันไม่แปลกครับไม่แปลกมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเกิดน้องฟ้าใสไม่ได้ขึ้นแทนพี่ก้อยนั่นคือเรื่องแปลก เป็นนั้นคือว่าเป็นเรื่องว่าแปลกก็เพราะว่าน้องฟ้าใสเคยได้รับบทนี้มาแล้วน้องฟ้าใสเพิ่นเคยได้รับบทนางเงือกบทนี้มาแล้วนะครับเด้อเพราะว่าตอนนั้นน่ะตอนที่เปิดประมูลใหม่น้องฟ้าใสได้รับมาได้รับงานนี้มาแล้วแล้วก็น้องเขามีประสบการณ์ เด้อประสบการณ์แล้วก็ทำได้ดีถามว่าเมื่อคืนทำได้ดีไหมก็ถือว่าดีแล้วก็ดีมากด้วยสำหรับผมแต่คนอื่นบอกว่าไม่ดีหรือต้องเป็นพี่ก้อยเท่านั้นถูกต้องครับมันต้องเป็นบทพี่ก้อยเพราะมันเป็นบทของพี่ก้อยพี่ก้อยต้องได้มาร้องแต่เมื่อคืนเนี่ยน่าจะมีพี่ก้อยน่าจะติดงานพี่ก้อยติดงานก็เลยให้น้องฟ้าใสขึ้นมาทำการแสดงแทน นั่นก็คืองานของพี่ก้อยนะคือเพิ่นรับล่วงหน้าไว้แล้วรับล่วงหน้าไว้แล้วก่อนที่จะเข้ามานะรับล่วงหน้าไว้แล้ว ทุกงานแล้วล่ะครับรับล่วงหน้าแต่แต่แต่พี่ก้อยนะคุยกับผู้บริหารเขาแล้วว่ามีงานอันไหนมีงานที่ไปได้ก็ไปถ้าเกิด ถ้าเกิดเลื่อนได้ก็เลื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับงานนอกของเพิ่นคือเพิ่นรับก่อนที่จะเข้ามานะครับเนี่ยเข้าใจตามนี้ด้วยพี่ก้อยไม่ได้รับงานซ้อนหรืออะไรก็แล้วแต่พี่ก้อยไม่ได้รับงานซ้อนถ้าเกิดงานที่ต้องไปจำเป็นต้องไปจริงๆก็คือต้องไปนะครับเดี๋ยวพี่ก้อยก็ขึ้นมาโชว์ร้องโชว์จบปุ๊บ ก่อนที่จะมีโชว์พระอภัยมณีพี่ก้อยก็ไปก็เลยให้น้องฟ้าใสเตรียมตัวไว้รออยู่แล้วเพราะว่าน้องฟ้าใสเคยได้รับบทนี้ถามว่าน้องฟ้าใสทำแทนพี่ก้อยได้ดีขนาดไหนสำหรับผมถือว่าดีมาก ถามว่าดีเท่าพี่ก้อยไหมก็ยังไม่เท่าพี่ก้อยแต่น้องฟ้าใสก็ทำได้เต็มที่เท่าที่ตัวเอง ทำมา พัฒนาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงของตัวเองได้แน่นอนน้องฟ้าใสพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้โชว์ออกมาดีที่สุดฝากเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าใสน้ำนะครับว่าฝากเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าใสด้วยฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนในองค์กรไม่ว่าจะเป็นพี่ข้ามแค้นพี่เหมียวที่ได้ขึ้นโชว์ด้วยกันน้องฟ้าใสเป็นน้องใหม่ตัวเล็กๆน้องคนเล็กบอกพูดง่ายๆคือเป็นน้องคนเล็กที่รอการ รอการ support รอการติชมหรือ รอการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงประสบการณ์น้องเขามีครับมีก่อนที่จะเข้าวงการมาน้องก็มีก็มีประสบการณ์เรื่องการร้องการล่ำมีหมดครับแต่เข้ามาอยู่ในวงหมอลำแบบใหญ่ๆแบบนี้อยู่ในองค์กรสาวน้อยเนี่ยก็ต้องมีก็ต้องมีก็ต้องทำทุกอย่างดิ้นรนทุกอย่างแข่งกับตัวเองให้มากนะครับเพิ่นถึงได้รับโอกาสให้เป็นนางเงือกเป็นโชว์ที่ของพี่ก้อยทำไว้แล้วทำไว้ดีมากด้วย เราเป็นเด็กเข้าไปทำโชว์แทนพี่ก้อยนั่นก็คือว่ามีมันก็ต้องเกรงบ้างแหละครับก็ต้องเกรงบ้างแต่ แต่คำว่าเก่งของเพิ่นก็คือเพิ่นก็ต้องงัดความสามารถของเพิ่นออกมาเต็มที่ เราทำได้เต็มที่คือให้กำลังใจแล้วก็ชมน้องเขา ถ้าเกิดใครเห็นบอกว่ายังไม่ดีพอติได้ครับ เพื่อเป็นการปรับปรุง ปรับปรุงพัฒนาตัวเองของน้องฟ้าใสเขานะครับเดี๋ยวผมยินดีแล้วก็ผมชื่นชมในตัวน้องครับที่มีที่ได้รับโอกาสจากพี่ก้อยนะครับเดี๋ยวพี่ก้อยยังให้โอกาสน้องฟ้าใสได้ได้ขึ้นโชว์แทน มีไม่บ่อยครับ มีไม่บ่อย มีโอกาสไม่บ่อยที่จะได้ขึ้นโชว์แทนพี่ก้อยนะครับเดินแล้วหลายๆคนก็อยากโชว์แทนแต่ก็ไม่มีโอกาสเท่าน้องฟ้าใสเพราะน้องฟ้าใสประสบการณ์เพิ่นมีเกี่ยวกับโชว์โชว์นี้นะครับเดินเราปฏิเสธไม่ได้ว่าน้องฟ้าใสทำได้ดีนะ ผมเชื่อว่าพวกคนคิดเหมือนผมนี่แหละ แต่ยังการมองง่ายๆที่ว่าการการใช้เสียงการร้องการรำของคนอาจจะไม่เท่าพี่ก้อยก็จริง ประสบการณ์น้องยังไม่มีนะครับเดี๋ยวขออย่างเดียวคือขอกำลังใจอย่างเดียว ให้กำลังใจน้องฟ้าใสให้มากๆ ผมเชื่อว่าคุณจะได้เห็นดีๆ อะไรดีๆ เกี่ยวกับตัวน้องเขานะครับเดี๋ยวเราเชียร์ศิลปินเรารักศิลปินเราก็ต้องชื่นชมในผลงานของเขา ส่วนเรื่องส่วนตัวนั้นคือเราไม่พูดถึงเพราะเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นเราจะไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของศิลปินท่านใดทั้งสิ้น เราจะพูดแต่เรื่องผลงานที่อยู่ในองค์กร เพราะเราเป็น เอฟ ซี องค์กร เอฟ ซี ศิลปิน เราไม่ได้เป็น เอฟ ซี ของครอบครัวเพิ่นเราไม่ได้เป็น เอฟ ซี เราเรื่องส่วนตัวของเพิ่นหรือเรื่องที่เพิ่นบ่ได้เกี่ยวกับองค์กร เราจะไม่ยุ่งแค่นั้นเองนะครับเราจะยุ่งแต่เฉพาะเรื่องเราที่เราเป็น เอฟ ซี เป็นพอฮักไม่ฮักนี่แหละเราสามารถพูดได้ติได้ติได้เตือนได้ทุกอย่างคือพร้อมรับคำติคำชมทุกคนเลยนะครับเนี่ยส่วนน้องหมิวน้องหมิวเพิ่นก็เหมือนกันกับพี่ก้อยก่อนที่จะเข้ามาเพิ่นก็ได้รับงานนอกไว้รับไว้ล่วงหน้าเหมือนกันคล้ายๆกันกับพี่ก้อยเลย แล้วก็คุยกับผู้บริหารอะไรเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดงานไหนที่สามารถที่ไม่สามารถเลื่อนได้ หรือไม่สามารถปฏิเสธได้ก็ต้องไปให้เขา แต่ถ้าเกิดงานไหนมันสามารถปฏิเสธได้พี่พี่หมิวไม่ไปก็ได้เนี่ยก็คือไม่ไปนะครับเด้อคือรับไปล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว คงเหลืออีกไม่กี่งานหรอกครับเด้อส่วนถ้าเกิดพี่หมิวหยุดหรือพี่หมิวขาดหรือพี่หมิวลา นั่นแสดงว่าต้องให้พี่ป๋อมแปมเป็นคนขึ้นแทนพี่หมิวนะครับ ก็เหมือนที่ผ่านๆมานั่นแหละครับ พี่ป๋อมแปมแทนโชว์โชว์แทนพี่หมิวถ้าเกิดพี่ก้อยขาด ถ้าเกิดพี่ก้อยขาด หรือพี่ก้อยติดงานก็เป็นน้องฟ้าใสแทนนะครับเด้อสำหรับวันนี้นะวันครั้งหน้าอันนี้เราไม่รู้เราไม่ได้ยืนยันนะแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับผมนะผมว่าน้องฟ้าใสเหมาะที่สุดเพราะว่าเพิ่นมีประสบการณ์ในโชว์โชว์นี้แล้วนะครับเรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโชว์นี้แล้วก็น่าจะน่าจะออกทำออกมาได้ดีนะครับเด้อหุ่นน้องอะไรน้องกับพี่คำเคียนก็น่าสูสีกันไล่เลี่ยกันกับพี่หมิวผมว่าเข้ากันดีนะครับ เข้ากันดีมากเลย ถ้าเกิดพี่ก้อย ถ้าเกิดพี่พี่ก้อยเพิ่นยังยังมีงานอยู่ก็น่าจะเป็นน้องฟ้าใสแล้วก็ขอบคุณพี่ก้อยด้วยนะครับที่เปิดโอกาสให้เด็กคนนี้ได้เฉิดฉายแทนอีกครั้งหนึ่ง <laughs> <laughs> นะครับเรื่องงานงานโชว์แต่ละงานของพี่ก้อยนะคือคือมันเป็นความจำเป็นที่ต้องไปก็คือต้องไปนะครับเด้อเพราะมันมีสัญญา มันมีสัญญาแล้วก็มีผู้เขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น คนที่รับงานอ่ะเออก็ต้องเป็นพี่ก้อยเท่านั้นก็คือพี่ก้อยก็ต้องไปนะเราไม่ได้บอกว่าพี่ก้อยรับงานซ้อนนะพี่ก้อยเพิ่นรับก่อนที่จะเข้ามาอยู่แล้วนะครับเด้อเหมือนไปต่างประเทศพี่ก้อยก็ไปก็รับงานก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว หลายๆครั้งนะครับเด้อและเข้าใจตามนี้ด้วย ส่วนพี่หมิวก็คือเพิ่นก่อนที่เพิ่นจะเข้ามาเพิ่นก็มีงานที่กัน นี่คือเขาเปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่เด็ก new gen เหมือนน้องฟ้าใสเนี่ยเริ่มมีตัวตนนะครับเรื่องขอบฝากขอบคุณแล้วฝากให้กำลังใจน้องฟ้าใสด้วยนะครับเป็นพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนน้องฟ้าใสเด็กคนนี้คือเด็กที่ผมเชื่อว่าน่าจะไปได้ไกล อีกคนหนึ่งเหมือนกันกันในหลายๆคนนะไปได้ไกลทุกคนแหละส่วนน้องฟ้าใสผมเชื่อว่าจะน่าจะไปได้ในเส้นทางเนี้ยน่าจะไปได้ไกลถ้าเกิดยังทำตัวแบบนี้ขยันหมั่นฝึกฝนขยันทุกอย่าง ขยันเลี่ยนขยันหัดร้องหัดล่ำครูที่ดีที่สุดก็คือคุณแม่ปานที่อยู่กับน้องนั่นแหละครับแม่เขาก็เป็นนางเอกหมอลำหัดร้องหัดลำกับแม่เขาให้มันได้นี่คือน้องฟ้าใสสถาพรนะครับส่วนเรื่องที่คนที่ไม่ชอบส่วนเรื่องที่คนแอนตี้น้องในใต้โพสต์น้องใต้คลิปน้องนั่นก็คือยินดีรับไปปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อเพื่อนกับคอมเมนต์บอกว่า ยังไม่ดีเท่าพี่ก้อยชอบพี่ก้อยมากกว่าถูกต้องครับพี่ก้อยดีที่สุดแล้วแต่พี่ก้อยไม่ว่างก็เลยให้น้องฟ้าใสมาเราก็จำเป็นต้องดูน้องฟ้าใสถ้าเกิดอยากดูนะครับเนี่ยขอแค่คอมเมนต์ให้มันสุภาพขอแค่คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจก็พอนะครับเรื่องเรื่องไหนที่จะเป็นการด้อยค่าศิลปินก็ขออนุญาตลบทิ้งแล้วกันนะครับขอบคุณที่มาให้กำลังใจเพิ่นอีกครั้งหนึ่งน้องฟ้าใสเป็นเด็กคนหนึ่งที่ต้องการกำลังใจต้องการ ต้องการคนที่เป็นกำลังใจให้เพิ่นต้องการแรงสนับสนุนถ้าเกิดไม่มีกลุ่มก้อน เอฟ ซี ของอีหลาองค์หญิงถ้าเกิดไม่มีกลุ่มก้อน เอฟ ซี พลังเงียบอีหลาฟ้าใสก็คือน่าจะน่าจะน้อยกว่านี้ทุกวันนี้เขายิ้มได้เขายิ้มได้เขามีความสุขได้เขาสามารถเล่นกับพ่อพ่อแม่แม่ได้นั่นก็คือเพิ่นมีความสุขแล้วเพิ่นปล่อยว่างแล้วตอนนี้โฟกัสให้ให้โฟกัสแต่เรื่องงานอย่างเดียวขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้น้องฟ้าใสนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้องค์กรสาวน้อยขอบคุณพี่ก้อยอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณพี่ก้อยอีกครั้งหนึ่งที่ยังเปิดโอกาสให้น้องฟ้าใสได้ขึ้นโซ่แท้นะครับขอบคุณมากครับ อันยองอันยอง